รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณ รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้พาท่านผู้ชมมาติดขอบเวทีพระเอกลิเกเสียงหวานขวัญใจแม่ยกทั่วประเทศ อย่างลิเกหนุ่มกุ้งสุธิราชวงศ์เทวันที่จังหวัดอยุธยา เห็นแสงสีเสียงอย่างนี้แล้ว ไม่เพียงเราจะได้ชื่นชมกับการแสดงลิเกที่สวยงาม ยังช่วยร่วมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้อยู่ต่อไปได้อีกยาวนานด้วยนะคะ
อยากขอบคุณแม่เนื้อคุณพันครั้ง
ไม่เพียงเป็นการร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยแล้ว ทางกุ้งสุธิราชยังได้นำคอนเสิร์ต พร้อมจิ้งหรีดขาววงเทวัน
เหมือนหมด
และหญิงทิติการ มาร่วมต้อนรับแฟนๆชาวปุ๋ยรุ่งอรุณ
บอกว่าไม่ใช่พัดธรรมดานะคะ
ครับ ทำไมครับ
นี่ดูซะก่อนมีรูปใครติดอยู่ เอางี้ดีกว่าค่ะ
อะไร
ใครเต้นท่าเด็ดโดนใจที่สุดหนูให้เลยเสื้อส้มหนูเด็ดมาก
เริ่มแล้ว
เฮ้ย เอาให้เลยให้น้องแป๊ะเลยนะคะ
ได้เห็นศิลปะการแสดงลิเกที่อ่อนช้อย พร้อมพระนางที่ได้ใจแม่ยกแล้วทำให้เรารู้สึกอยากที่จะอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมแบบนี้ให้อยู่ต่อเนื่องสืบไปอีกยาวนาน
ยกกองทัพ เพื่อกำกับเอ่ยไพร่พล
วันนี้ต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณที่ร่วมอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาซึ่งเป็นมรดกของไทย ที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของไทยได้อย่างงดงาม